สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีบันทึกรูปภาพใน IG นำมาเก็บไว้ในอัลบั้มบนมือถือนั่นเองสำหรับวิธีการบันทึกรูปภาพใน IG นั้น สามารถที่จะทำการบันทึกได้ทั้งโพสต์ของเพื่อนและก็โพสต์ของเราเองนะครับคุณผู้ชมอ่าอันดับแรกก็เข้าไปในส่วนของ Instagram เลยปุ๊บเราก็เข้ามาในส่วนของหน้าฟีดนะครับหรือว่าหน้าโพสต์ต่างๆของเพื่อนเราหรือหน้าหลักนั่นเองนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นก็ทำการเลื่อนหาโพสต์ที่เราต้องการบันทึกนะครับบันทึกเพื่อที่เก็บไว้ในแกลเลอรี่บนมือถือของเรานั่นแหละโอเคนะครับผมยกตัวอย่างภาพนี้ก็แล้วกันนะครับโพสต์นี้หรือว่าภาพนี้แหละนะครับผมผมขออนุญาตเบลอร์ใบหน้าของโพสต์นะครับหรือว่าเบลอใบหน้าของเพื่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะผมขออนุญาตเบลอแล้วกันนะครับผมขอแนะนำแค่วิธีการบันทึกก็แล้วกันโอเคเราต้องการที่จะบันทึกโพสต์นี้หรือว่าภาพนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็แตะไปที่สามจุดของรูปภาพหรือว่าโพสต์ได้เลยนะครับสามจุดตรงนี้แตะเข้าไปปุ๊บหลังจากนั้นมาแตะคำว่าลิงก์ครับตรงนี้นะครับปุ๊บก็เรียบร้อยสำหรับการคัดลอกลิงก์นะครับก็เสร็จเรียบร้อยต่อไปให้คุณผู้ชมกดปุ่ม Home ออกจากหน้าจอ Instagram ครับปุ๊บหลังจากนั้นเลื่อนหาเบราว์เซอร์ Google Search ครับนี่ครับ Google Search แตะเข้าไปปุ๊บแล้วแตะไปที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า Instagram Picture Downloader I N S T A G R A M เว้นวรรค P I C T U R E เว้นวรรค D O W N L O A D E R หลังจากนั้นก็ค้นหาปั๊บหลังจากกดค้นหาแล้วนะครับมันจะเด้งมาหน้านี้เนาะให้คุณผู้ชมเลือกในส่วนของนี่ครับ igram dot io หรือ เอช ที ที พี เอส colon slash slash igram dot io โอเคนะครับเราก็เลือกอันนี้แหละนะครับแล้วก็แตะเข้าไปปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เราทำการคัดลอกลิงก์มาแล้วใช่ไหมครับนะฮะให้คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้นะครับนี่ฮะช่องนี้ insert Instagram link here หมายความว่าให้คุณผู้ชมนะใช้นิ้วแตะค้างบริเวณนี้นะครับนะฮะแล้วแตะคำว่าวางนะครับเพื่อที่จะนำลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อสักครู่เนี่ยมาวางไว้บริเวณนี้นะครับใช้นิ้วแตะค้างไว้ปุ๊บอ่านะครับแล้วก็แตะคำว่าวางครับคุณผู้ชมนี่ครับปุ๊บเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็วางลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วอันดับต่อไปแตะคำว่าดาวน์โหลดได้เลยปุ๊บโอเคเราก็ได้รูปภาพที่เราทำการคัดลอกมาแล้วนะครับอันนี้เป็นโพสต์ของเพื่อนนะครับผมพอเราได้แล้วนะครับสำหรับรูปภาพต่อไปเราจะทำการดาวน์โหลดไปใส่ในแกลเลอรี่นะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะฮะนำภาพที่เราได้แล้วนะไปใส่ในแกลเลอรี่มันจะมีอยู่สามระดับด้วยกันนะฮะความละเอียดอยู่ที่ ในส่วนของ หนึ่งเก้าสองศูนย์ พิกเซล อันที่สองก็ หนึ่งสามสามสาม พิกเซลนะครับ อันต่อไปก็ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด พิกเซล อะไรประมาณนี้ แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกแบบไหน ผมขอเลือกอันแรกสุดเลย หนึ่งเก้าสองศูนย์ พิกเซล นะครับ ก็แตะเข้าไป ปึ๊บ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม คราวนี้เราก็ออกจากในส่วนของหน้าจอนี้นะครับ กดปุ่ม Home แล้วก็ไปที่แกลเลอรี่ครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับรูปภาพในโพสต์ในส่วนของรูปภาพที่อยู่ใน Instagram นะครับ เราก็สามารถที่จะบันทึกเก็บไว้ในแกลเลอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ยังไม่มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปดูในส่วนอื่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากดปุ่ม Home ออกจากหน้าจอนี้ก่อนครับ โอเค ตอนนี้เราออกมาจากเว็บไซต์ในการดาวน์โหลดรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าที่ Instagram เหมือนเดิมครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะดาวน์โหลดรูปภาพของเราเองก็ทำเหมือนกันเดะเลยนะครับคุณผู้ชมทำเหมือนกันเดะแค่เราเข้าไปที่ในส่วนของโปรไฟล์ของเราด้านด้านล่างขวามือครับ หลังจากนั้นก็เลือกโพสต์ที่เราเก็บเอาไว้ในส่วนของโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับนะเราก็แตะเข้าไปที่รูปภาพที่เราต้องการที่จะทำการบันทึกนะครับผมนะฮะพอเราเข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมครับสามจุดเนี่ยครับแล้วก็คัดลอกลิงก์แล้วก็นำลิงก์ไปวางไว้ที่ในส่วนของเว็บไซต์เมื่อสักครู่เนี่ยครับทำเหมือนกันเด๊ะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับถ้าเกิดเป็นรูปภาพของเราเนาะเอาละคราวนี้คุณผู้ชมเราไปดูกรณีที่ถ้าเกิดเป็นภาพที่เราไม่สามารถที่จะทำการบันทึกได้ล่ะจะทำอย่างไรอ่าเดี๋ยวก็ออกจากออกจากหน้าจอนี้ก่อนนะครับออกจาก Instagram ก่อนโอเคคราวนี้เรามาดูตัวอย่างกรณีที่เราไม่สามารถที่จะบันทึกรูปภาพใน Instagram ได้นะครับอ่ามันเกิดจากอะไรเรามาดูกันเข้าไปที่ Instagram ครับปึ๊บหลังจากนั้นเลือกรูปภาพที่เราต้องการที่จะบันทึกลงในแกลเลอรี่ของเรานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างโพสต์นี้หรือว่ารูปภาพของเพื่อนเรารูปภาพนี้แล้วกันนะครับวิธีการทำก็เหมือนเดิมเลยไปที่สามจุดของโพสต์ที่เราต้องการบันทึกครับปึ๊บอ่าเหมือนเดิมแตะที่ลิงก์ออกจากหน้าจอ Instagram ปึ๊บโอเคคัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะไปที่เดิมเลยนะครับเบราว์เซอร์ Google Search ช่องค้นหานะครับเข้าไปในส่วนนะพิมพ์คำว่านี่ฮะ Instagram Picture Downloader นะเราเข้าไปเลยเหมือนเดิมครับเว็บไซต์เดิมเลยแตะเข้าไปแล้วก็นำลิงก์มาวางที่เดิมเลยนะครับนะตรง Insert Instagram Link here ตรงแถบสีขาวนี้แตะค้างครับปึ๊บแตะคำว่าวางปึ๊บแตะคำว่าดาวน์โหลดปึ๊บนี่ครับคุณผู้ชมเราไม่สามารถจะทำการนำภาพจาก Instagram มาทำการบันทึกนะครับหรือว่าดาวน์โหลดได้นะครับมันจะขึ้นว่า this post is private นะครับแปลเป็นไทยก็โพสต์นี้เป็นส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อะไรนะฮะ sorry we are not allowed to access private Post Try another one นะครับ ก็แปลง่ายๆก็คือ ขออภัยเราไม่ได้รับอนุญาตให้อะไรละเขาเรียกว่าอะไร ขออภัยเราไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงโพสต์ส่วนตัว ลองใช้โพสต์อันอื่นอะไรประมาณนี้ นั่นก็หมายความว่าโพสต์ของเพื่อนเราที่อยู่ใน Instagram นั้นนะครับ ตั้งค่าไว้เป็นส่วนตัว เราไม่สามารถที่จะดึงภาพดังกล่าวนั้นนะครับ มาทำการบันทึกเก็บไว้ได้นะครับ เพราะว่าภาพดังกล่าวนั้น หรือว่าภาพเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราทำการคัดลอกมาตั้งสถานะไว้เป็นส่วนตัวนะครับ ส่วนภาพอื่นที่เราสามารถที่จะบันทึกได้นะครับ หมายความว่าภาพเหล่านั้นหรือโพสต์เหล่านั้นตั้งสถานะไว้เป็นสาธารณะนั่นเองก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับ และนี่ก็คือวิธีบันทึกรูปภาพใน IG นำไปเก็บไว้ในอัลบั้มบนมือถือ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ